หนุ่มสุดฮอตมิกค์ทองระย้า พรีเซนเตอร์ Gizmo คนล่าสุดนำทัพฉลองครบรอบ 15 ปี Gizmo แก็ดเจ็ตไอที ก้าวเข้าสู่แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งในเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อเดินหน้ามอบประสบการณ์การใช้สินค้าแก็ดเจ็ตไอทีคุณภาพในราคาจับต้องได้ ให้แก่ทุกคนจากทุกที่ทั่วประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Gizmo แก็ดเจ็ตไอที เพื่อชีวิตดีๆ 24 ชั่วโมง พร้อมกับเปิดตัวฟิล์มหน้าจอกันรอย Gizmo รุ่นใหม่ล่าสุด กันกระแทก 3 ชั้น แตกปุ๊บเปลี่ยนปั๊บรับประกัน 1 ปี ตอบโจทย์คนยุคใหม่ที่ใช้งานมือถือสมบุกสมบันไม่หวั่นเพราะกันกระแทก
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะครับ ที่ทำให้งานนี้วันนี้ก็เรียบร้อยดีนะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Gizmo หน่อยนะครับ ก็ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ที่ช็อป สาขาตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปครับ ก็โอเคครับ ก็ถึงได้มีงานวันนี้แล้วก็ได้น้องมิกมาเป็นพรีเซนเตอร์ยอดขายก็ปังๆ
ครับ โอ้ยสาธุครับ
ขึ้นนะครับ
<laughs>
ราคาของเราลูกค้าทุกคนสามารถซื้อหาได้จับต้องได้ง่ายครับ
ครับ
ราคาหลักร้อย ยิ่งหัวปลั๊ก สินค้าตัวใหม่ของเรามีมอกด้วยนะครับเป็นหัวปลั๊กแล้วก็มีสาย USB ให้ด้วยนะครับ ในราคาหลักร้อย ได้มอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลครับ เรื่องชาร์จ ก็จะมีฟิล์มกันรอยนะครับ ที่น้องมิกถือเมื่อกี้นี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ก็สู่ เอาเข้าตลาดเรียบร้อยแล้วก็กำลัง ขายอยู่ก็ผลตอบรับก็โอเคครับ ก็พอดีเลือกน้องมิกก็ไม่รู้เป็นไรนะ ลูกน้องเอามาเสนอชื่อมาหลายคนมากเลยนะ
ครับ
เยอะมากเลยดาราก็มาถูก เหมือนกับฟ้าลิขิตอะไรอย่างที่พี่ปิ๊อีจันพูดนะครับก็ถูกโฉลกเฮ้ยพี่มิกก็โอเคนะเป็นพระเอกเบอร์
ครับ
1ช่อง 7ด้วยตอนนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นของแมสของคนแบบทั่วไปด้วยทั่วประเทศด้วย ผู้บริโภคใช่ครับ
ดีใจครับดีใจครับผมเรียกว่าผมมาร่วมมือกันดีกว่านะครับผมมาร่วมมือกันดีกว่าครับก็อยาก ให้แบบ ยอดขายพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้อย่างที่คุณเดียวบอกว่าเราเข้าห้างแล้วนะฮะมีช็อปที่ห้างนะครับผมตามเซ็นทรัลตามแล้วก็ที่นี่ก็ฟิวเจอร์ก็เพิ่งเปิด
ชั้นสองเพิ่งเปิดเมื่อวานเลย
ชั้น 2 เมื่อวานวันแรกนะครับผมก็คนเยอะเลยใช่ไหมฮะ
คนเยอะเลย
ดีครับความจริงหลายอย่างครับทั้งสายชาร์จด้วยแล้วก็ Gizmo เราก็มีเคสโทรศัพท์ด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้ก็มี ฟิล์มกันรอยนะครับผมเป็นฟิล์มกระจกนะฮะก็ถ้าใช้ทุกอย่างได้ก็ยิ่งดีนะครับผม
ตอนนี้ก็หาซื้อง่ายนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ซื้อได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องรอห้างเปิดแล้วนะครับ พวกสายชาร์จหัวปลั๊กและ gadget ดีๆ ก็จะอยู่ในเซเว่นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีนำเข้าไปนะครับ หรือสะดวกมาที่ห้าง ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์พาร์คที่นี่หรือเซ็นทรัลเดอะมอลล์เมกะบางนาอะไรเรามีหมดนะครับ ก็เป็น DeFi ICT Gizmo Shop นะครับที่เปิดอยู่นะครับ
ครับผมฝากสินค้า Gizmo นะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมจับต้องได้นะครับผมแล้วก็ทุกสินค้านะครับผมเรามีคุณภาพนะครับผมดีจริงครับผมหาซื้อได้ตาม 7-Eleven แล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ